ชีวิตนี้ยินดีจะพลีลงไปมันเพื่อเธอ
สนับสนุนโดยใหม่ผลิตภัณฑ์ซักผ้าชนิดน้ำสูตรเข้มข้นเปาวินวอชลิควิด
ว่าไง งานมีปัญหาอะไรไหม
ไม่มีครับนาย ทุกอย่างเรียบร้อยดี
คนนี้น่ะเหรอนายเทียนชัย
ใช่ครับ ข้อมูลของตำรวจกับของเราตรงกันครับ
ท่านคะ มีสัญญาณน่าสงสัยบริเวณเกาะร้างที่ระนองค่ะ
เป็นสัญญาณที่ทัพทีมพบเมื่อหลายวันก่อนด้วยครับ
งั้นคุณตรวจสอบต่อแล้วรายงานผมด้วย ผมก็จะรายงานผบ.เรื่องความเคลื่อนไหวที่พบก่อน
ค่ะท่าน
พี่ชอบไปไหนมาเหรอครับ
อ๋อพอดีพี่
พอดีว่าผมเชิญคุณหมอช่อฟ้าครับไปให้ความรู้ด้านการปฐมพยาบาลกับกองทัพของเราครับผม ซึ่งผมเล็งเห็นในอนาคต
อ๋อพี่ช่อคะ บุตรว่าคุ้มมากเลยนะคะเรามาช่วยงานทหารแค่วันเดียวแต่ได้มานั่งดินเนอร์หรูแบบนี้อะค่ะ
เออใช่ครับหรูหรูหรูมากครับอ่าหรูหราไฮโซ
หรูจริงๆนะครับ ไม่ใช่ว่าเสิร์ฟถาดหลุมผมนะครับ
ถาดถาดหลุมไม่มีครับ <laughs> งานหรูขนาดนี้ไม่มีถาดหลุมครับผม
ขออนุญาตครับท่าน
เชิญนั่งนะวิน นี่รู้จักกันไว้สิผู้กองเหมือนกัน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่รวมคนหน้าตาดีกันทั้งนั้นนะครับทหารเรือเราใช่ครับ เฉพาะบางบางงานกับบางงาน
ผู้การคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่นาวิน
ทัพทิม เชิญนั่งก่อนสิครับ
พี่วินคะ ขออนุญาตคุยงานด้วยสักครู่ได้ไหมคะ
ได้ครับ ขออนุญาตนะครับ
มีน นี่ มีน มีนมีนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน นี่ จอดตรงนี้มันจะได้เหรอ นี่ไม่ที่จอดนายพลนะ
จอดไปเถอะขี้เกียจหาที่จอดแล้วเขาไม่มีป้ายห้ามจอดนี่สาปะ
ก็ ไม่ได้มีป้ายแต่มันเขียนว่านายพลนะ
ไปเถอะ อะไรอ่ะ
นี่เดินนะดูทางหน่อยไม่ใช่มาก้มหน้าแชทแชทแชทอยู่อย่างนี้
คุณน่ะขับในทางสาธารณะเขาให้ใช้ความเร็วเท่าไหร่คุณไม่รู้เหรอ
ใจเย็นก่อนนะ ขอโทษนะคะ
ไปขอโทษเขาทำไม คุณไม่ได้ทำอะไรผิดเลย
เนี่ยทำผิดยังไม่รู้ตัวต้องให้เพื่อนมาขอโทษแทนที่จะมาขอโทษซะเอง แล้วนี่อะไรเนี่ยนี่เป็นนายทหารสังกัดหน่วยไหนเนี่ย ตรงนี้เขาสำรองที่ไว้ให้นายพลจอดเท่านั้นรู้เรื่องมั่งหรือเปล่า
ฉันไม่รู้หรอกว่าตรงนี้ที่จอดรถใครแล้วฉันก็ไม่ใช่นายทหารชั้นที่ไหนด้วยฉันได้รับเกียรติจากนายทหารชั้นผู้ใหญ่ให้มาร่วมงานที่นี่ แล้วความจริงแล้วเนี่ยควรจะมีที่จอดรถเตรียมไว้ให้ฉันไม่ให้ฉันมาหาเองแบบนี้ แล้วก็ไม่ใช่ให้ใครที่ไหนก็ไม่รู้ มาว่าฉันฉอดฉัดฉอด เป็นใครอ่ะ
มีนมันไปกันใหญ่แล้วนะ
มันไม่ได้ไปกันใหญ่เลยเนี่ยเราไม่ได้ผิดอะไรเลยอ่ะผู้ชายอะไรนิสัยเสียที่สุด
นี่มีน
ไม่
ไปเถอะ
ก็ให้เขาหลบไปเองสิ
คุณคะเชิญเลยค่ะ
ฉันไม่ได้ทำอะไรผิด
มีนเก็บมามีน
หญิงเรื่องของคุณผมไม่ยุ่ง
มีนมีน นี่ จะเหยียบกระโปรงเธออยู่แล้วอะ
นี่ในผู้ชายอะไรอะมาทะเลาะกับผู้หญิงอะ
ฉันจะเป็นลมอะ
โอ้ไม่เคยเจอแบบนี้เลยแย่มาก
สวัสดีครับ คุณมีนาใช่ไหมครับ
ค่ะ
มีอะไรกันหรือเปล่าครับ
ไม่มีค่ะ
มีค่ะนี่
ไม่มีเลยค่ะ
อ๋อ ถ้าไม่มีอะไรเชิญทางนี้ครับเชิญเข้างานครับ
ขอบคุณค่ะ เธอมีน
เชิญครับ
มาเร็ว
ฉันจะเป็นลมอ่ะ
นายเทียนชัยเดินทางกลับมาพอดีค่ะ เห็นว่าติดต่อให้ดีลเลอร์เข้าพบในวันสองวันนี้ค่ะ
มันคงไปรับคำสั่งจากนายเหนือหัวของมันแน่ๆ แล้วทีมคิดว่าที่เกาะล้างแห่งนั้น เป็นฐานผลิตยาของมันใช่ไหม
ทีมไม่แน่ใจค่ะ แต่คิดว่าน่าจะใช่ ผลิตแล้วก็กระจายไปขายในแถบเอเชียใต้ของเรา
นาวิน ขอโทษนะที่เข้ามาขัดจังหวะ
นี่เพื่อนผมเองครับชื่อ
เออไม่ต้อง สวัสดีครับ ผมชื่อโยธินครับ ยินดีที่ได้รู้จัก คุณ
สวัสดีค่ะ
ผู้กองทัพทิมจากหน่วยข่าวกรอง
จากหน่วยข่าวกรองนี่เอง
นี่มาซะสายเลยนะเพื่อน
แต่ก็ยังมาทันผู้กองคนสวยคนนี้ แล้วนี่กำลังคุยเรื่องอะไรกันอยู่ครับ
พี่วินคะ งั้นเดี๋ยวทีมขอตัวก่อนนะคะ เอาไว้ให้มันเป็นส่วนตัวมากกว่านี้ แล้วเราค่อยคุยกัน
ได้ครับ
เฮ้ยอะไรวะ ฉันเข้ามาขัดความเป็นส่วนตัวตรงไหน
ก็แกดันทะลึ่งเข้ามาแบบไม่มีปี่มีขลุ่ยเขาคุยงานกันอยู่รู้จักไหมมารยาทอ่ะ
ดูหญิงนะเนี่ยแต่ก็สวยว่ะ
อะไรอะไรสวยๆมาไม่ทัน
ไม่บอกก็อยากมาไม่ทันเอง
นี่แกไปทำอะไรมาวะทำไมถึงมาสาย
อ๋อนี่นี่นี่ ไปทะเลาะกับผู้หญิงมา ผู้หญิงที่ไหนก็ไม่รู้มางานนี้เหมือนกันแหละ
นั่นแน่แกเนี่ยคงไปขอเบอร์ขอไลน์แล้วเขาไม่ให้แล้วก็โดนด่ากลับมาใช่ไหม
จะเที่ยวไปขอเบอร์ขอไลน์คนอื่นง่ายๆได้ยังไง ไม่มี
ไปไหนแล้ววะ
ใคร
หาใครอยู่
ใคร
ก็นี่ไง หน่วยข่าวกรอง
เอาข่าวบันเทิงไปก่อนไหม
ว้าว
สวัสดีค่ะกราบสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านด้วยนะคะ และพี่ๆเหล่าทหารผู้กล้านะคะทั้งสามเหล่าทัพค่ะ วันนี้รู้สึกตื้นตันและดีใจมากๆเลยนะคะ ที่ได้รับเกียรติมาเป็นพิธีกรนะคะ ในงานอันทรงเกียรติที่มีชื่อว่า We Are the Soldiers นะคะ งานสวยหรูในวันนี้นะคะจะเกิดขึ้นไม่ได้ ถ้าหากขาดผู้สนับสนุนใจดีของเราค่ะ นั่นก็คือบริษัทไทยแปซิฟิกออราเคิลค่ะ ซึ่งให้การสนับสนุนกองทัพมาอย่างยาวนานค่ะ และในวันนี้นะคะ เราได้รับเกียรติจากผู้บริหารบริษัทไทยแปซิฟิกออราเคิลค่ะ ให้เกียรติมาร่วมเปิดงานในวันนี้ค่ะ ขอเรียนเชิญคุณมีนาอัครเดชาคมค่ะขึ้นมากล่าวเปิดงานได้ค่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ รวมถึงพี่ๆทหารทั้ง สาม เหล่าทัพด้วย ดิฉันในนามตัวแทนบริษัท Pacific Oracle ค่ะ หรือ ที พี โอ ทางบริษัทของเรานะคะคงต้องบอกว่าเราเล็งเห็นถึงความสำคัญของกองทัพไทย
เฮ้ย ซวยแล้ว ตัวแทนจากทีพีโอ
ช่วยอะไรวะ
เพื่อสร้างความมั่นคงของชาติมาโดยตลอดค่ะ และในทางเดียวกันค่ะก็คงต้องขอบคุณมากๆที่ให้เกียรติทางบริษัทของเราเช่นเดียวกันนะคะ
ก็ผู้หญิงที่เล่าให้ฟังไง เนี่ย
สุดท้ายนี้ค่ะก็คงต้องสัญญาว่า
ซวยจริงๆว่ะ เล่นกับใครไม่เล่น
เราจะให้การสนับสนุนทางกองทัพไทย
เล่นกับตัวแทนบริษัทค้าอาวุธ
ตลอดไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
หืม
ช่วยบังกระสุนให้หน่อยเว้ย เบอร์ใหญ่ซะด้วย
ใหญ่ขนาดนี้บังไม่มิดละมั้ง
อืม
ขอบคุณค่ะ
แต่ก็น่ารักดีนะ
ผมคิดว่า ผมเคยเจอคุณมาก่อนนะครับ
เหรอคะ ที่ไหนคะ
อ๋อผมนึกออกแล้ว ผมเจอคุณเดินเล่นอยู่บนชายหาดไม่นาน
บังเอิญดีนะคะ
สำหรับผมอะ ผมไม่เชื่อเรื่องของความบังเอิญหรอกครับ ผมเชื่อในเรื่อง Destiny มากกว่า
ผมขอโทษก็แล้วกัน อย่าถือโทษอะไรผมเลยนะ
ฉันเป็นเพื่อนเล่นคุณเหรอ
นี่
แม้แต่ในเวลาพักผ่อน อย่างในงานเลี้ยงแบบนี้ คุณยังต้องทำงานด้วยเหรอครับ
หน่วยข่าวกรองไม่มีเวลาพักผ่อนค่ะ เพราะว่าเราต้องเตรียมตัวให้พร้อม ข่าว ทุกเวลาทุกนาที
แล้วผมจะรู้ได้ยังไงครับว่าข่าวของคุณเชื่อถือได้
ดิฉันมีข้อมูลมากพอค่ะที่จะช่วยให้แม่นยำในการประเมิน
งั้นถ้าอย่างนั้น คุณช่วยพิสูจน์ให้ผมเชื่อหน่อยสิครับ ว่าคุณแม่นจริง
Destiny หรือโชคชะตาเนี่ย เป็นแค่จุดเริ่มต้นค่ะ แต่ฉัน เชื่อมั่นในสิ่งที่ฉันศรัทธามากกว่า
ถ้าอย่างนั้น ผมก็คงศรัทธา ใน Destiny
ก็แค่เห็นฉันเป็นคู่ควงเส เป็นตุ๊กตาหน้ารถผู้การ แล้วก็เป็นเมียน้อยนายพล
ไม่เคยคิดอะไรอย่างนั้น แค่เห็นว่าคุณ สวยแล้วก็น่ารักผมก็อยากจะคุยด้วยแค่นั้นเอง
ก็ได้ ถ้าเกิดว่าคุณขอโทษ ฉันก็ไม่ติดใจเอาความอะไร ถือว่าปัญหาของเราจบลง โอเคปะ
คุณคือนาวาอากาศโทโยธินฉันทพัฒน์ ผู้บังคับฝูงบินหนึ่งศูนย์สาม กองบินหนึ่ง ตอนที่คุณเป็นนักบินฝึกหัด คุณเคยบินล้ำน่านฟ้าของประเทศเพื่อนบ้าน จนเกือบจะถูกยิง
ไม่จริง ใครเป็นคนบอกคุณ
ดิฉันเป็นหน่วยข่าวกรองไงคะ
แล้วถ้าผมบอกว่า ข่าวของคุณ มันมั่วแล้วครับ
งั้นคุณก็ต้องไปโทษผู้พันนาวินแล้วล่ะค่ะ เพราะเขาเป็นคนบอกดิฉันมา
พอดีมีภารกิจด่วนที่สำคัญ
ผมพร้อมปฏิบัติงานครับ
แต่ว่าคุณต้องเดินทางคืนนี้เลยนะ
ชีวิตนี้ยินดีจะพลีลงไปมันเพื่อเธอเชื่อสัก